สวนน้ำบุ่งตาหลั่วเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า เดิมเป็นหนองน้ำธรรมชาติที่มีชื่อว่าบุงตาหลัว ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณสามร้อยไร่เศษ ประชาชนในพื้นที่ ได้อาศัยใช้ประโยชน์มาเป็นเวลานาน ต่อมามีสภาพตื้นเขินโดยเฉพาะในปีที่มีสภาพฝนแล้ง น้ำจะแห้งเหลือแต่ดินโคลน ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน รวมทั้งมีผลกระทบต่อกำลังพลทหารและครอบครัวในค่ายสุรนารี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทรงมีพระกระแสรับสั่ง กับพลโทสุรยุทธ์จุลานนท์แม่ทัพภาคที่สองในขณะนั้น ให้พัฒนาบุงตาหลัวตามแนวพระราชดำริ โครงการแก้มลิง เพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับน้ำมิให้เข้าท่วมตัวเมืองในฤดูฝน และกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ซึ่งเมื่อพัฒนาแล้วเสร็จ จะสามารถเก็บน้ำไว้ได้ประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตร กองทัพภาคที่สอง ได้สนองพระกระแสรับสั่งดังกล่าว โดยจัดทำโครงการพัฒนาบุงตาหลัวขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดี ซึ่งนอกเหนือจากการสำรองน้ำไว้ใช้ประโยชน์แล้ว กองทัพภาคที่สองได้พิจารณาเห็นว่าเมืองนครราชสีมาเป็นเมืองใหญ่ ประชาชนยังขาดพื้นที่ออกกำลังกาย และพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ และเพื่อเป็นการสนองตอบนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนเสริมสร้างสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย จึงวางโครงการพัฒนาขึ้น ดำเนินการเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ โดยอาศัยความร่วมมือร่วมใจ จากข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารนักการเมืองพ่อค้าและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันพัฒนาสถานที่แห่งนี้เพื่อมอบให้ประชาชน ได้ใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจเป็นการถาวรตลอดไป การดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเปิดให้ประชาชนใช้อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธี การบริหารและการจัดการ ในการบริหารงานสวนน้ำบุ่งตาหลั่วเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า มีคณะกรรมการบริหารประกอบไปด้วย คณะกรรมการที่ปรึกษาพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการบริหารโดยมีพลตรีธวัชสุขปลังผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สามเป็นประธานกรรมการบริหาร และสำนักงานสวนน้ำบุ่งตาหลั่วเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซึ่งมีพันเอกวรชัยคุณกมุตผู้บังคับการกรมฐานปืนใหญ่ที่สามเป็นผู้จัดการสวนน้ำบุ่งตาหลั่วเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า การจัดกิจกรรมสำคัญในรอบปีที่ผ่านมา กิจกรรมเทิดพระเกียรติ จัดกิจกรรมปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาและการรณรงค์ปลูกต้นตาลและต้นยางนา จัดกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กีฬามหามงคลวันฉัตรมงคลในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้และใส่ปุ๋ยในวันแม่แห่งชาติ จัดกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมงานประเพณี จัดงานประเพณีลอยกระทง จัดงานราตรีสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า จัดงานวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมสนับสนุนส่วนราชการและเอกชนต่างๆจัดงานเลี้ยงต้อนรับคณะนักกีฬาในการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สามสิบเอ็ด จัดกิจกรรมรณรงค์การใช้สิทธิ์เลือกตั้งร่วมกับครอบครัวข่าวสาม จัดกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายข้าราชการตำรวจ จัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชา จัดกิจกรรมรำลึกเจ็ดสิบปีราตรีดอกบัว จัดงานเลี้ยงวันกองทัพไทย การพัฒนาและการปรับปรุงสวนน้ำบุ่งตาหลั่วเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า จัดกิจกรรมรับมอบนาฬิกาพลังงานแสงอาทิตย์ การติดตั้งเครื่องขยายเสียง การติดตั้งกล้องวงจรปิด การปรับปรุงลานกีฬา การขุดลอกคลอง การปรับปรุงภูมิทัศน์ การซ่อมแซมและการบำรุงรักษา ซ่อมระบบไฟฟ้าภายในสวนน้ำ ซ่อมถนนลู่จักรยาน ซ่อมทาสีอาคารในลานนวมินทร์ ทาสีเครื่องทดสอบกำลังใจทางทหาร ซ่อมเครื่องออกกำลังกาย วางท่อระบายน้ำ ซ่อมสะพานณวังขนายและสะพานลู่วิ่ง ซ่อมห้องน้ำบริเวณลานนวมินทร์ และการกำจัดแมลงศัตรูพืช จากการดำเนินงานในการรักษาสภาพแวดล้อมของสวนน้ำบุงตะหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ให้อยู่ในสภาพที่สวยงามมาโดยตลอด อีกทั้งได้ส่งเสริมให้ประชาชน ได้มาออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียง มาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้สวนน้ำบุงตะหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ได้รับรางวัลประกาศชมเชยดังนี้ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณสวนน้ำสาธารณะต้นแบบ ประเภทสวนสาธารณะน่ารื่นรม ระดับมาตรฐานขั้นพื้นฐานจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับการยกระดับเป็นสวนน้ำสาธารณะน่ารื่นรมระดับมาตรฐานชั้นดีมาก โดยมีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้มอบ กองทัพภาคที่สอง ขอให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาว่าจะดำเนินการพัฒนาปรับปรุงสวนน้ำบุงตะลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ให้มีความสวยงามน่ารื่นรมและคงอยู่คู่กับชาวจังหวัดนครราชสีมาตลอดไป